สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนในบทที่ หก นะครับ เรื่อง Microsoft Excel สองพันสิบ เบื้องต้น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Office Excel สองพันสิบ นะครับ โปรแกรม Microsoft Excel สองพันสิบ เป็นโปรแกรมประเภท ที่มีประสิทธิภาพช่วยให้สามารถสร้างและจัดรูปแบบกระดาษ ทำการหรือทำตารางคำนวณ รวมถึงการวิเคราะห์ และใช้ข้อมูลร่วมกัน ด้วยรูปแบบของ User นะครับ แบบใหม่ที่เน้นผลลัพธ์ ทำให้สามารถใช้งานโปรแกรมได้สะดวกและง่ายมากขึ้น ทั้งยังได้ผลลัพธ์ได้ตามที่ต้องการมากขึ้นอีกด้วย ส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรม ก่อนที่จะเริ่มทำกับโปรแกรม Microsoft Office Excel จะต้องรู้จักกับส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรมก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจถึงส่วนต่างๆได้ง่ายง่ายขึ้นดังนี้นะครับ ก็จะคือหน้าต่างของ Excel นะครับ ตามภาพตัวอย่าง ต่อไปคือการเพิ่มปุ่ม Toolbar ในนะครับ ใน Office นะครับ ปุ่ม Toolbar ที่ต้องการใช้งานบ่อยๆ ก็โดยเราสามารถเพิ่มเข้ามาในในของเราได้นะครับ และมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกปุ่มลูกศรนะครับของ Q-Link นะครับ แล้วก็คลิกที่ Toolbar ข้างบนเนี่ยปรากฏคำสั่งให้เราเลือกใช้นะครับ ที่ Move นะครับ สอง เลือกคำสั่งที่ต้องการใช้บ่อย เช่น New Open Printer Preview นะครับ ก็ตามตัวอย่างนี้นะครับ ต่อมาคือการบันทึกเอกสาร เมื่อสร้างแฟ้มเสร็จแล้วนะครับ ต้องทำการบันทึกข้อมูลลงในดิสก์นะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง คลิกปุ่ม Save บนแถบบนของคลิกนะครับ แล้วก็คลิกที่ Toolbar หรือ File แล้วเลือกคำสั่ง Save หรือ Save As ก็ได้ สอง จะปรากฏ Dialog Box ของ Save As นะครับ ให้กำหนดรายละเอียดลบทั้งข้อมูลและรูปแบบ ลบเฉพาะรูปแบบ เหลือข้อมูลเดิม ลบเฉพาะข้อมูลหรือรูปแบบ ลบคอมเมนต์ สาม ที่ช่อง Save In เลือกตำแหน่ง Drive หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บข้อมูลนะครับ สี่ ที่ช่อง File Name พิมพ์ชื่อไฟล์ คลิกปุ่ม Save จะได้นามสกุลนะครับ .xlsx ตามนี้นะครับ กดคลิกที่ Save As ก็คลิกที่ Save เป็น dot ตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นการป้อนข้อมูลแก้ไขข้อมูลหรือลบข้อมูล การป้อนข้อมูลมี สาม วิธีนะครับ หนึ่ง พิมพ์ข้อมูลที่ต้องการแล้วกดปุ่ม Enter สอง พิมพ์ข้อมูลที่ต้องการแล้วกดปุ่ม Arrow Key ลูกศรสี่ทิศที่คีย์บอร์ด สาม พิมพ์ข้อมูลที่ต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter บน Format Bar นะครับ การยกเลิกข้อมูลที่กำลังพิมพ์อยู่มี สอง วิธีคือ หนึ่ง กดปุ่ม อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ด สอง คลิกปุ่ม Cancel บนนะครับ Format Bar นะครับ การแก้ไขข้อมูลมี สาม วิธีนะครับ หนึ่ง เลือกตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการแก้ไขข้อมูล วิธีที่ หนึ่ง ก็คือกดปุ่ม เอฟ สอง ที่คีย์บอร์ด วิธีที่ สาม เลือกตำแหน่งที่จะแก้ไขบน Format Bar สาม ดับเบิลคลิกที่ตำแหน่งเซลล์นั้น สอง ทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วให้กด Enter นะครับ การลบข้อมูลมี สาม วิธีด้วยกัน หนึ่ง ก็เลือกตำแหน่งนะครับเซลล์ที่ต้องการลบ หนึ่ง กดปุ่ม Delete ที่คีย์บอร์ด วิธีที่ สอง คลิกขวา เลือกคำสั่ง Cancel นะครับ Content วิธีที่ สาม คลิกที่แถบ Home คลิกลูกศรของปุ่ม Clear จะปรากฏคำสั่งให้เลือกตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นการใช้งานแผ่นงานและตารางงาน การทำงานกับแผ่นงานนะครับ ปกติแฟ้มงานของ Excel จะแสดง Work Worksheet นะครับ สาม ชีตให้ใช้งานถ้าต้องการเพิ่มชีตนะครับ ลบชีต Copy Sheet นะครับมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ก็คลิกขวาชื่อชีตที่ต้องการ แล้วก็จะปรากฏคำสั่งที่ให้เลือก ก็ตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นการใช้งานตาราง ในกรณีที่ที่คุณนะก็ทำงานกับตาราง แล้วต้องการแทรกข้อมูลหรือลบตาราง มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการ เช่น คอลัมน์ C ถึง E สอง คลิกขวาหัวคอลัมน์ แถว จะปรากฏคำสั่งให้เลือกนะครับ แทรกคอลัมน์แถว delete ลบแถวคอมมานะครับ ปรับความกว้างของคอลัมน์นะครับ แล้วก็ Hide นะครับ ซ่อนซ่อนคอลัมน์แถว ยกเลิกการซ่อนคอลัมน์แถว หรือใช้ปุ่มเครื่องมือในการทำงานก็ได้ที่แถบ Home เลือกจากหัวข้อ Shape นะครับ ต่อไปเป็นการจัดรูปแบบข้อมูลใหม่ในแผ่นงาน เมื่อพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องทำการตกแต่งข้อมูลให้สวยงาม มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่งก็ เลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการ แล้วก็ สอง แถบริบบอนชื่อ Home คลิกปุ่มมือบน toolbar ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะเป็นใช้ตกแต่งตัวอักษร ส่วนตรงกลางนี้ก็เป็นการจัดวางข้อความ ส่วนฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการจัดรูปแบบของตัวเลขก็ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับบทนี้นะครับในบทที่หกนะครับ ก็ขอจบการสอนเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ติดตามได้ที่เพจ Facebook Computer ตาสับปะรดนะครับ ก็จะคอยอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบทต่อต่อไปให้ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูคลิกเข้าไปชมกันได้นะครับที่ YouTube Computer ตาสับปะรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ